ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากป้าใจอายุ 67 ปี ซึ่งป่วยติดเตียงและบ้านของตนถูกน้ำท่วมมานานนับเดือน กลิ่นเน่าเหม็น จึงลงพื้นที่ในตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี พบบ้านหลังดังกล่าวซึ่งตัวบ้านยกสูง ถูกน้ำท่วมด้านล่างเน่าเหม็น และพบป้าใจอายุ 67 ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนทำขนมอยู่ในพื้นที่ของตัวบ้าน และพบยายใจอายุ 87 ปี ซึ่งเป็นแม่ของป้าใจ เล่าว่าบ้านพักของตนอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คน และมีหลานชายอีก1คน ซึ่งบ้านของตนรวมทั้งชุมชน ถูกน้ำท่วมขังมานานนับเดือน เนื่องจากฝนตกหนัก น้ำเน่าเหม็น และยังต้องเผชิญกับปลิง ยุง และสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งทุกวันนี้ตนต้องนอนทำขนมส่งขายเพื่อหาเงินซื้อแพมเพิร์ส ทางด้านของเพื่อนบ้านเล่าว่าในชุมชนมีทั้งหมดกว่า 20 หลังคาเรือน ถูกน้ำท่วมขังมานานนับเดือน และน้ำส่งกลิ่นเน่าเหม็น และยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาให้การช่วยเหลือ มีทางพรรคก้าวไกลที่ได้นำเครื่องสูบน้ำเข้ามาติดตั้งให้ เพื่อทำการสูบน้ำออก แต่ก็ยังคงกังวล กลัวว่าฝนจะตกซ้ำลงมาอีก
โดนกัดบ่อยจนชินแล้วจ้ะ
อ่ะ ค่ะ
โดนกัดจนเป็นมืออาชีพตรงนี้ก็พกน้ำมันมวยติดตัวไว้ตลอดเวลากันปลิง
เยอะไหมพี่ปิงเยอะไหม
ก็เยอะอยู่
อืม
มาพร้อมกับ งู แมลง
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะตะขาบ
อืม
ไอหลานบ้านเจ้าหลิวมันน้ำมันเข้าทุกวันตะขาบเข้าเนี่ยเขาใส่ขวดโชว์ไว้เป็นอนุสรณ์ให้ลูกเขาดูเขาขู่ลูกเขาว่าอย่าลงน้ำนะตะขาบมันเยอะ
ค่ะ อืมอืม อืมแล้วปิงเนี่ยมันเป็นปิงอะไรพี่
โอ้
ปิงควาย
บางคนก็บอกปิงควาย
อืม
มันว่ายน้ำเหมือนริบบิ้นเนี่ยวิ่งมาหาเราจี๊ดจี๊ดเงี้ย
อืม อืม
พอกัดไปไม่รู้สึกเราไปยืนรีดผ้าสักชั่วโมงหนึ่งถึงรู้ว่าคันเกาขึ้นมาอุ้ยปิงตอนแรกก็ชักดิ้นชักงอหลังๆนี่เซียนละ
<laughs>
เอาน้ำมันมวยจุ่มสำลีโปะเขาให้
อืม
แก้เมื่อยไปเลยในตัว
ตัวจะใหญ่เท่านิ้วมือ
ตอนแรกๆมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
แรกๆมันจะใหญ่เท่านิ้วมือแต่ถ้า